คุณเคยเห็นข้อความแบบนี้ไหม เล่นง่ายกำไรล้น ร่ำรวยเร็ว มีเงินใช้ ข้าวสวยเลื่อนโทรศัพท์ พบเกมจับคู่โฆษณาว่าได้เงินจริง แถมรีวิวมากมาย ทุกอย่างดูน่าลอง แต่พอศึกษารายละเอียด เกมนี้ต้องโอนเงินก่อน แล้วรับประกันว่าจะโอนคืนไว ข้าวสวยรีบชวนริบบิ้นเพื่อนสนิทมาดูด้วยกัน ริบบิ้นอ่านแล้วส่ายหน้า ร้องเตือนทันที
ดูดีเกินจริงแบบนี้ต้องระวังนะ เหมือนการคานมันเลย
ข้าวสวยครุ่นคิดสารภาพว่าลังเลและเกือบจะโอนเงิน
ริบบิ้นจึงแนะนำให้ตรวจสอบก่อน อย่าเชื่อรีวิวหรือคำโฆษณาเพียงอย่างเดียว
ทั้งสองจึงช่วยกันออกแบบโปสเตอร์เตือนภัยการหลอกลวงลักษณะนี้ เพื่อเตือนคนอื่นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ อย่าขาดสติ ใช้ปัญญาไตร่ตรอง พุทธทาสเคยกล่าวไว้ ใช้สติก่อนเชื่อ จะปลอดภัยจากทุกปลวงบนโลกออนไลน์